สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดที่สำคัญที่สุดของการลงนาม Joint Declaration ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ โฆษกรัฐบาลได้ออกมาเปิดเผยสาระสำคัญของดีลนี้แล้วครับ นี่คือโรดแมปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วย 4 ข้อหลักที่ต้องทำ ข้อที่ 1 และ 2 คือการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันว่า จะละเว้นการใช้กำลัง เคารพเขตแดน และยึดมั่นตามข้อตกลงคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ข้อที่ 3 จัดตั้งกลไกผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ AOT เพื่อคอยดูแลให้ข้อตกลงหยุดยิงถูกปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ นี่แสดงให้เห็นว่าเราต้องการความโปร่งใสและหลักประกันจากประชาคมโลก ข้อที่ 4 เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการลดความตึงเครียดด้วยการถอนอาวุธหนัก และยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูง ออกจากพื้นที่ชายแดน ภายใต้การสังเกตการณ์ของ AOT พร้อมทั้งการหยุดเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ยั่วยุความขัดแย้ง และร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม แต่ประเด็นที่คนจับตาที่สุดคือเรื่องตัวประกัน โฆษกรัฐบาลได้ยืนยันชัดเจนครับว่า ไทยกับกัมพูชาจะพิจารณายุติสถานะความเป็นปรปักษ์อย่างเป็นทางการ และเข้าสู่กระบวนการปล่อยเชลยศึกชาวกัมพูชาได้ ก็ต่อเมื่อมีการดำเนินการตาม 4 ข้อหลักที่กล่าวมานี้เท่านั้น นี่คือการวางเงื่อนไขที่รัดกุม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง คุณผู้ชมครับ นี่คือการสร้างความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนบ้านอย่างแท้จริง ดีลนี้เป็นทิศทางที่ถูกต้องในการก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ การมีเงื่อนไข 4 ข้อก่อนปล่อยตัวประกัน มีความจำเป็นมากแค่ไหน คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณมาเลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม 28HB News เพื่อไม่พลาดข่าวร้อนและการวิเคราะห์ที่เจาะลึกแบบนี้ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ